พระสมเด็จค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระสมเด็จค่ายอดิศรสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อผงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ และเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นร่วมปลุกเสกจำนวนมาก พิธีเดียวกับพระกริ่งตากสินพระเสิร์ชขนนกหรือพระขนนกสระบุรีและเหรียญพระเจ้าตากสิน ค่ายอดิศรชุดนี้มีพิธีพุทธาภิเษกมังคลาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากพิธีสุดเข้มขลังเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในพิธีนี้หลวงพ่อกวยได้แสดงอภิญญาเหนือธรรมชาติให้ปรากฏ และท่านได้นั่งปรกปลุกเสกพระเครื่องทั้งหมดอยู่ในพิธีจนกระทั่งรุ่งแจ้ง โดยไม่ลุกไปไหนเลยตลอดคืน ถือเป็นพระที่ปลุกเสกนอกวัดอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกวย เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่มาก ได้นิมนต์สุดยอดพระเกจิร่วมพุทธาภิเษกถึง เจ็ดสิบเก้า รูป